สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครอยากดูภาพของทางร้านพร้อมราคานะคะ หรือว่าใครสนใจสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะ สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook yamroll shop ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น IG นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคานะคะ แล้วก็จะลงอัปเดตนะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางนะคะ และทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยนะคะ เริ่มที่แบบแรกตรงนี้นะคะ จะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ 3 ชิ้น 100 นะ สามารถซื้อคละกันได้นะคะ ลายแรกนะคะ อันนี้จะเป็นกระรอกใส่ชุดแมวสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระรอกแบบนี้นะคะ ลายนี้น่ารักมากนะ จะเป็นแบบตัวสีชมพูขาวแบบนี้นะคะ เนื้อดีนะคะ slow มากๆเลยนะ แล้วก็ไซส์ตัวนี้เป็นชิ้นใหญ่นะคะ ประมาณมือนะคะ อันนี้จะเป็น 35 บาท 3 ชิ้น 100 บาทแบบแรกค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหอยทากนะคะ จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีฟ้านะคะ ชมพูแล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากนะ จะเป็นไซส์ใหญ่กว่ามือนะคะ เนื้อตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นหอยทากนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าตาเหมือนแบบปากจู๋แก้มแดงแบบนี้นะคะ มี 3 สีนะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ มายูนิคอร์นเกาะพระจันทร์นะคะ ก็รอบนี้มีมา 2 สีนะ มีเป็นสีชมพู แล้วก็นี้จะเป็นสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะคะ มีลายทั้งหน้าหลังแบบนี้เลยนะ ลายนี้ก็น่ารักนะคะ จะเป็นแบบม้ายูนิคอร์นแล้วก็อยู่บนพระจันทร์แบบนี้นะคะ สีฟ้านี้เป็นสีใหม่เลยนะ slow นะคะ จัมโบ้ bun นะคะ อันนี้ก็มีมา 2 สีนะคะ เป็นสีสายรุ้งกับสีกาแล็กซี่นะคะ ตัว bun อันนี้นะจะเป็น bun ไซส์จัมโบ้นะคะ เป็นเหมือนก้อนเมฆปุยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นดาวนะคะ กับพระจันทร์ตกแต่งนะ เนื้อนะคะดีมากเลยนะ เนื้อจะ soft แล้วก็ slow นะคะ นี่นะ ไซส์จัมโบ้ชิ้นใหญ่นะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 บาทค่ะ ของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ ก็ตัวนี้นะจะเป็นลูกกลมๆสีแดงนะคะ เป็นเหมือนของที่ใช้ตกแต่งวันคริสต์มาสประมาณนี้นะ ตรงต้นคริสต์มาสนะคะ ตัวนี้นะคะ slow มากเลยนะ คือจะเป็นลูกแบบกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเนื้อก็ดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ ขนมปังแบบต่างๆนะคะ ตัวนี้จะมีหลายแบบมากๆนะคะ เริ่มที่ลายแรกนะจะเป็นแบบขนมปังฮอทดอกนะคะ เป็นห่อแบบนี้นะคะ ขนมปังเนื้อดีนะ เนื้อจะเป็นนุ่มๆแล้วก็ slow นะ เหมือนขนมปังจริงมากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายโดนัทอันนี้นะคะ เป็นกลมๆค่ะ นี่นะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นแบบลายคุกกี้อันนี้นะคะ เป็นเหมือนช็อกโกแลตนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายคัพเค้กนะ slow นะคะ ลายสุดท้ายนะคะ จะเป็นลายนี้นะ เป็นเหมือนลายครัวซองก็จะเป็นไส้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 บาทนะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพมาได้เลยนะ แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 บาทเหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ช็อกโกแลตบาร์นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ จะเป็นไซส์แบบจัมโบ้ใหญ่กว่ามือนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เหมือนอยู่ในห่อแล้วก็ด้านบนจะเป็นช็อกโกแลตรูปหัวใจด้วยนะ slow นะคะ เนื้อก็จะ soft ๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นสับปะรดใส่แว่นนะคะ ก็นี้สินค้าอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ จะเป็นประมาณรอยทับเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนื้อยังดีเหมือนเดิมเลยนะคะ เนื้อก็จะนุ่ม slow ค่ะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแก้วกาแฟนะคะ แบบมีฝาปิดแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมี 3 สีนะคะ จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ ฟ้าแล้วก็จะเป็นสีม่วงนะ เนื้อตัวนี้นะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อแน่นๆนะคะ แล้วก็ slow ด้วยค่ะ ลายนี้ก็น่ารักนะ สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ หมีกล้วยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นกล้วยแบบนี้ แล้วก็จะมีน้องหมีเกาะอยู่นะคะ ด้านบนนะ อันนี้จะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ เนื้อ soft มากค่ะ แล้วก็ slow ด้วยนะ นี่นะคะ เนื้อดีนะตัวนี้ อย่างต่อมานะคะจะเป็นซานต้านะคะ ถือกล่องของขวัญนะคะ ก็อันนี้จะมีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะ นี่เป็นสีฟ้าอันนี้นะคะ เป็นเหมือนฟ้าเข้มค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีขาวกับสีชมพูด้วยนะ อย่างต่อมานะคะนี้จะเป็นผู้เฒ่านะคะ ก็อันนี้นะจะเป็นเหมือนมีเครานะคะ สีขาวแบบนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นใส่หมวก แล้วก็จะเป็นตัวอ้วนๆนะคะ อันนี้จะมี2สีนะ ก็เป็นสีเหลืองนะคะ กับสีกาแล็กซี่ค่ะ เนื้อดีนะ แล้วตัวนี้ชิ้นใหญ่นะคะ จะเป็นไซส์แบบกลมๆนะคะ ชิ้นใหญ่นะ เต็มมือแบบนี้เลยนะคะ ราคา 35 บาทนะ 3 ชิ้น 100 นะคะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นปลาหมึกนะคะ เป็นเหมือนปลาหมึกย่างนะคะ เสียบไม้แบบนี้นะ อันนี้เป็นไม้จริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสกุชชี่นะ สามารถบีบได้แบบนี้นะคะ slow นะ ลายนี้ก็น่ารักนะ เหมือนจริงมากๆนะคะ เหมือนเป็นแบบปลาหมึกย่างแบบนี้ค่ะ กวางเรนเดียร์นะคะ ก็นี้จะเป็นสีกาแล็กซี่นะ ตัวนี้สวยมากนะ จะเป็นสีขาวๆนะคะ เป็นเหมือนแบบวิ้งๆแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนื้อนะคะ นุ่ม slow ค่ะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ Panda Head Bun นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Head Bun หน้าแพนด้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบไซส์แบบบางๆนะคะ แล้วก็ชิ้นก็จะเป็นชิ้นใหญ่จัมโบ้แบบนี้ค่ะ อย่างต่อมานะคะ นี้จะเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ ก็จะมี2สีนะ นาคนะคะ จะเป็นสีส้มค่ะ สกุชชี่ดินสอนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเด็กถั่วค่ะ ปลากระเบนนะคะ อันนี้จะเป็นสีพาสเทลค่ะ แล้วก็ผิวจะเป็นมุกๆเล็กน้อยด้วยนะคะ ที่รีวิวไปนะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ สามารถซื้อคละลายกันได้นะ แบบต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 45 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีแพ็กเกจนะ แล้วก็จะเป็นไซส์ big jumbo นะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นไข่มายากลนะคะไซส์ big jumbo นะ ก็จะเป็นเหมือนไข่สีขาวนะคะ แล้วก็เป็นแบบนักเล่นมายากลประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ชิ้นเป็นแบบไซส์ประมาณ big jumbo เลยใหญ่กว่า 2 มือนะคะ เนื้อเป็นประมาณนี้นะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจด้วยค่ะ ราคา 45 บาทนะคะ แบบแรกนะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นหมูแก้มแดงนะคะ shortcake นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ shortcake แบบนี้เลยนะ slow มากๆเลยนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็สายรุ้งค่ะ เม่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนถือเห็ดอยู่แบบนี้ด้วยนะ ไดโนเสาร์นะคะ เสือสีสายรุ้งนะคะ อันนี้ใครสนใจแบบไหนสามารถแคปภาพไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนลายขีดๆแบบเสือนะคะ แล้วก็จะเป็นสีสายรุ้งแบบนี้ อันนี้ได้ทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ เค้กนักดำน้ำนะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ จะเป็นนักดำน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นเท้าอยู่ตรงนี้นะคะ เค้กก็จะตกแต่งนะคะ เป็นลายเหมือนทะเลทะเลแบบนี้นะคะ จะมี2โทนสีนะ มีเป็นโทนฟ้าน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นโทนชมพูแบบนี้นะคะ อย่างต่อมานะคะนี้จะเป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนขนม้ายูนิคอร์นนะคะ เด็กเห็ดนะคะนี้จะเป็นสีกาแล็กซี่นะ ไอติมซันนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีสายรุ้งนะ ชิ้นตัวนี้คือใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่แบบนี้เลยนะ เนื้อนะคะก็นุ่ม slow แบบนี้ค่ะ ราคา 45 บาทนะคะ ม้าน้ำนะคะ กระต่ายหนาวนะคะ อันนี้จะเป็นน้องกระต่ายนะคะ แล้วก็จะใส่เหมือนชุดคลุมแบบนี้นะคะ ลายนี้ก็น่ารักนะ slow นะคะซานตาคลอสนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะ ชิ้นคือสูงมากนะคะ ก็อันนี้จะมี2สีให้เลือกนะคะ มีสีแดงกับสีเขียวนะ slow มากๆเลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คัพเค้กลิงนะคะ สับปะรดค่ะ เค้กน้องหมานะคะ อันนี้จะเป็นเค้กแบบนี้แล้วก็จะเป็นลายหน้าน้องหมานะคะ เป็นเค้กกลมๆ อันนี้ก็จะมี2สีค่ะ ตุ๊กตาหมีถือหัวใจค่ะ นาฬิกานะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนกฮูกนะคะ นกฮูกตาโตแบบนี้นะ slow มากค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะขายเป็นเซตนะคะ ก็ใน 1 เซตนะจะได้ประมาณ 4-5 ชิ้นนะคะ จะคละลายไปให้นะคะ ตัวอย่างลายจะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบไอติม 1 เซตจะได้ 2 ชิ้นนะคะ นี่นะไอติมจะมีแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเซตนี้นะคะ เซตนี้จะเป็นหมาสีน้ำตาลล้วนนะคะ เซตนี้จะได้ 4 ชิ้นนะคะ ส่วนแบบอื่นๆนะคะ อันนี้จะคละไปให้นะคะ มีหลายแบบมากๆนะคะ มีเป็นลายขนมนะคะ แล้วก็จะมีลายโดนัทด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นลายแบบน่ารักน่ารักนะคะ แพนเค้กนะเนื้อก็จะนิ่มๆนะคะ slow เล็กน้อยนะคะ ตั้งหัวใจก็มีนะคะ นี่นะซาลาเปานะคะ 1 เซตอันนี้นะคะจะได้ไป 4-5 ชิ้นนะคะ ราคานะเซตละ 50 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบขนมนะคะ ราคาชิ้นละ 29 บาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็ลายต่อมานะคะ มีเป็นลายคัพเค้กนะคะ ลายนี้จะมีทั้งหมด 2 สีนะคะ เป็นสีสายรุ้งกับกาแล็กซี่นะ นี่นะคะ เป็นคัพเค้กแล้วก็จะมีเป็นแบบคุกกี้ตกแต่งนะคะ ส่วนอย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบลายบล็อกเกอรี่นะคะ อันนี้ก็จะมี 2 สีนะคะ จะเป็นสีเขียวล้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีนี้นะ นิ่มๆนะคะ อันนี้ แล้วก็อย่างต่อมาก็จะมีเป็นแบบคุกกี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบขนมแบบถ้วยแบบนี้นะคะ มีสีเดียวนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะมีเป็นพายบลูเบอร์รี่นะ ตัวนี้จะมีตำหนินะคะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 29 บาทค่ะ
ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ แล้วก็นี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครอยากดูภาพของทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาได้ทางไลน์นะคะ หรือใครนะคะสนใจสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะก็ทักมาทางไลน์ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook yamroll shop ค่ะ ส่วนนี้จะเป็น IG นะคะ ก็จะมีภาพของนะคะ พร้อมราคานะ แล้วก็จะลงอัปเดตนะคะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ